เชสโกส่วนกรรมการไทยให้ แดงคือฟิลิปปินส์115 คะแนนและให้เมืองชัยกิติเกษม117 คะแนนผู้ชนะคือเมืองชัยกิติเกษมผมเนี่ยดีใจจนกระทั่งคุณพิสารอัครเสนีเดินมาจับมือผมเนี่ยผมนึกชื่อเขาไม่ออกรู้แต่ว่าเขานามสกุล อัครเสนีแต่นึกชื่อเขาไม่ออกทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันนะครับไอความตื่นเต้นนะฮะขอบคุณครับ
ครับก็เป็นการชี้แจงของคุณดำรงซึ่งเป็นผู้ประกาศผลของการแข่งขันนะครับก็เป็นธรรมดาเพราะว่าคุณดำรงเองผมเชื่อต้องเชียร์เมืองไทย 100% เลยนะครับและเมื่อนักมวยเราชนะเนี่ยมันก็กลัวว่าจะผิดพลาดถึงจะเป็นโฆษกมานานนะครับเมื่อถึงจุดสำคัญไซส์เหมือนกัน
ครับ ไอเชียร์เนี่ยก็เชียร์อยู่ในใจธรรมดานะฮะทุกคนนะแต่เวลาพากย์หรือเวลาแสดงความคิดเห็นเราต้องเป็นกลาง
ครับ
นะฮะเราในฐานะเป็นสื่อมวลชนคือต้องเป็นกลางไม่เห็นยังไงก็บอกตรงๆแต่ว่าอีตอนอ่านคะแนนเนี่ย ก็สมมติที่เราเชียร์มานะครับขอแสดงความยินดีกันให้ทั่วถึงครับ
ครับผม ติดตามชมมวยไทยต่อไปครับ ฝ่ายแดงพฤหัสเล็ก ศิษย์ชุนทองผู้ครองตำแหน่งฝ่ายน้ำเงินแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตผู้ท้าชิงนะครับ ยกแรกก็ไม่ต้องดูชั้นเชิงครับเพราะมวย หนักมาชิงจะเปี้ยงกันแล้วก็เห็นจะไม่ต้องดูชั้นเชิงนะครับ แก่นศักดิ์นั้นด้านซ้ายมือของท่านผู้ชม แต่เล็กเป็นมวยขวานะครับ เตะเบาๆทีตัดพับใน เดินตามไปเตะตัดที่ขาแล้วครับแก่นศักดิ์ต้องยกบางขึ้นเหมือนกัน ขนาดเล็กนั้นได้เปรียบทางส่วนหนานะครับส่วนแก่นศักดิ์นั้นมีเปรียบทางสูงเล็กน้อยนะครับ แก่นศักดิ์ยับด้วยหมัดซ้ายก่อน ท่านผู้ชมครับเราจะถ่ายทอดสดจนถึง 19:30 น.นะครับ แล้วก็ ผลนั้นก็ติดตามทางภาคข่าวกีฬาภาค 20 นาฬิกาและอย่าลืมคืนนี้ 4 ทุ่มนะครับอาบน้ำอาบท่าซะก่อนทำทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็ชมอีกครั้งหนึ่งเป็นการบันทึกเทปของศึกยอดมวยโลกในวันนี้ จากบริษัทยอดมวยดังนะครับซึ่งจะนำภาพการแข่งขันที่ดูเดือดตื่นเต้นอีกหลายคู่ให้ท่านชมตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 2 ยามติดตามชมให้ได้นะครับ ช่วงนี้เราจะถ่ายถึง 19:30 น.และผลนั้นติดตามทางภาคข่าว 20 นาฬิกาครับ ในพับนอกอีกครั้งหนึ่ง ครับ สำหรับภาคดึกนะครับก็ เรียนท่านที่มีความเห็นไม่ตรงกันนะครับอย่าไปมีติดไฟลงไปรวมเข้าเพราะผลมันออกมาแล้วนะครับเราดูแต่ความสนุกสนานในการแข่งขันศิลปะมวยไทยนะครับ รายการนี้ส่งเสริมให้ท่านดูศิลปะแข่งขันมวยไทย ไม่ได้ส่งเสริมให้ท่านเล่นได้เสียกันนะครับ จากเตะขวา จากสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันไม่ถึง ยกนี้เป็นยกแรกครับของการชิงตำแหน่ง แชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวท ผู้ครองตำแหน่งคือพลัดเล็กศิษย์ชุนทองครับ เล็กกรีดเท้าตามเข้าไป ไม่ค่อยกล้าเข้าเหมือนกันแต่ตัดพับในอีก แก่นศักดิ์เตะพลัดเล็กเตะตัดพับในดังเชี่ยทีเดียว เดินไม่ต่อยหมัดขวาตรง หมัดของพลัดนี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับถ้าถูกเข้าไปก็ ยุ่ง ปากหลักเหมือนกันไม่ถอยแต่ไม่บุกครับ มาลูกนี้ซ้ายสองขวาหนึ่งเตะขวาตามที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง หมัดสามครับเท้าหนึ่ง แก่นศักดิ์ยังไม่ได้โต้ตอบ เตะขวาที่ลำตัวบ้างพลัดเล็กจับไว้เตะขวาสวนมาหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ การป้องกันตำแหน่งของพลัดเล็กกับแก่นศักดิ์นั้นท่านผู้ชมจะได้ชมอีกเพียงยกเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องตัดไปเสนอข่าวภาคข่าว 19:30 น.และผลนั้นติดตามชมในภาคข่าว 20 นาฬิกาในข่าวกีฬานะครับ แล้วก็ดึกคืนนี้อย่าลืมครับติดตามชมเทปโทรทัศน์นะครับ มีคู่มวยที่น่าสนใจพงศิริพอลุมดีเอแลมโบ้พบกับโตโต้ดอกไม้ป่ากับหลังสวนแล้วก็สามารถพยัคฆ์อรุณกับบางจันน้อยนี่ผมคิดว่าก็คงอยากจะชมกันมากเลยนะครับนพเดชกับเด็ดดวงแสนเชิงกับมานาศักดิ์ แค่นี้ก็คงจะคุ้มครับสำหรับการอยู่ดึกๆคืนนี้ของท่าน4 ทุ่ม ติดตามชมเทปโทรทัศน์จากการบันทึกของช่อง 9ครับโดยบริษัทยอดมวยดัง นำมวยเอกๆมาให้ท่านชมจนถึงบ้านครับ อีกยกหนึ่งของการถ่ายทอดสดครับพลัดเล็กฝ่ายแดงแก่นศักดิ์ฝ่ายน้ำเงิน ยกที่2ครับ พลัดเล็กทางด้านขวามือของท่านผู้ชมลำนุ่งเกงสีแดงเห็นชัดเจนนะครับ แก่นศักดิ์นั้น อยู่ทางซ้ายมือเป็นผู้ท้าชิง
ผมเองพยายามจะติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของเมืองชัยขณะนี้อยู่ในห้องพักนักมวยนะครับแต่จนปัญญาจริงๆเพราะว่าผู้ชมมากเหลือเกินไม่สามารถจะเบียดเข้าไปได้ครับขณะนี้ตัวผมเองก็ยังลงจากเวทีไม่ได้นะฮะนั่งอยู่หลังช่างกล้องช่อง 9เนี่ยครับไม่มีที่ว่างเลยครับ
ยกที่สองนะครับ ทางด้านขวามือ เหยียบเข้าไปคือแก่นศักดิ์ รูปร่างได้เปรียบนะครับทางส่วนสูงแต่ว่าบางกว่าพระเล็กศิษย์ชุนทอง และพยายามจะเตะตัดเจาะยางแล้วครับ แก่นศักดิ์เตะตัดบ้างเหมือนกัน พระเล็ก วิ่งด้วยหมัดขวานะครับเกือบไปเหมือนกัน อยากจะต้องตามเหมือนเตะซ้ายเข้าไปที่ลำตัวติดการ์ดของแก่นศักดิ์ แก่นศักดิ์นั้นการ์ดแน่นทีเดียวเล็กยับอีกที ถึงยับโชกหมัดขวาตรงไปถูกแข้งซ้าย แก่นเล็กยับแก่นศักดิ์เตะตัดพับใน ยังไม่รุนแรงนะครับ แก่นเล็กยับอีก แก่นศักดิ์เตะพับนอก เตะขวาของแก่นศักดิ์ลูกนี้ ขึ้นผ้าที่ไหล่แล้วครับดังทีเดียว
เกี่ยวกับเมืองชัยตอนนี้ก็มีข่าวหลายกระแสนะครับ ที่แฟนสงสัยถามกันมาที่ช่อง 9ว่ามือหักหรือเปล่านั้น มีข่าวมาอีกแล้วว่าเป็นเพียงแค่ซนนะฮะตอนช่วงวินาทีที่ประกาศผลนั้นทางคุณสุดใจสัพพเลขโค้ชหรือเทรนเนอร์บอกว่าเข้าใจว่าอาจจะหัก ขณะนี้ข่าวออกมาว่าซนคุณสันติอิ่มใจจิตกำลังไปตามข่าวอยู่ครับ
ก็คงจะหายเป็นห่วงนะครับ ทั้งหมัดทั้งเท้าของแก่นศักดิ์ แก่นเล็กต่อยบัดซ้ายครับไม่ถึง ยกนี้เป็นการถ่ายทอดสดอีกยกเดียวนะครับและเดี๋ยวติดตามชมเทปตอน4 ทุ่มต่อไป และเดินตามมาชกขวาเตะซ้ายไม่ถึงเหมือนกัน สั้นไปหน่อยหนึ่ง แก่นเล็กยับซ้ายไว้ ตามก็มาเตะพับนอกครับ หมดยกที่2นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอสมทช่อง 9 กับยอดมวยดังพาท่านผู้ชมมาที่เวทีลุมพินีอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นเทปบันทึกภาพแก่นศักดิ์กับพฤหัสเล็กศิษย์ชุนทองในยกที่ 3 ครับขอเชิญเลยครับคุณอดุลเดชครับ
ชมยก3ต่อไปครับเป็นการบันทึกเทปโทรทัศน์ต่อจากช่วงตอนค่ำนะครับท่านผู้ชม และเตะขวาเข้าไปที่ลำตัว แก่นศักดิ์เตะขวาสวนเหมือนกันเตะสูงขึ้นไป เล็กเข้าไปต่อยหมัด เตะขวาที่ลำตัวเตะขวาไว้แก่นศักดิ์ยกขึ้นบัง ยับมาซ้ายไม่ถึงครับ แก่นศักดิ์นั้นได้เปรียบทั้งส่วนสูงนะครับ ยับซ้ายเข้าไปหน้าของผู้ดัดเล็ก และเจ้าของตำแหน่งเตะขวาไปติดการ์ด เตะหนักทีเดียว เดินไป3หมัด1 2แล้วเตะซ้ายไปถูกแก่นศักดิ์เตะขวาติดมาที่ลำตัว เข้าไปถูกแข้งขวาของแก่นศักดิ์อีก แล้วพยายามเดินไปต่อยหมัด1 2แล้วเตะซ้ายไปติดการ์ดนะครับไม่เข้าเป้า แก่นศักดิ์ยับซ้ายไว้ เกิดแล้วเตะซ้ายแก่นศักดิ์เตะขวาเฉียดไปเดียวกันหนีมาลูกนี้ทั้งคู่หลบได้สวยครับ พลเล็กดึงตัวไป แก่นศักดิ์แล้ว เตะขวาแล้วพลเล็กก้มหลบซะได้ แก่นศักดิ์เตะเบิ้ลขวาเตะซ้ายที่ลำตัว แลกกับแข้งขวาของพลเล็ก ตอนนี้เริ่มจะมาดวลอาวุธยาวครับ แก่นศักดิ์พยายามเดินไปแทงเข่าซ้าย แต่ขวาที่ต้นแขนเวลาเตะขวาสวนเหมือนกัน แขนมาลงนี้เกือบก้านคอนะครับลงนี้เกือบก้านคอยังได้มือหนึ่งจากแอนเดอร์ซินนะครับจะเตะก้านคอน็อกได้ เฉียดไปเลยหัวไหล่ไปนิดเดียวเอง ยังคงมีรางวัลจากแอนเดอร์ซินนะครับสำหรับผู้ที่นำแม่ไม้มวยไทยมาน็อกคู่ต่อสู้ จะเป็นเตะก้านคอศอกกลับหรือเข่ารอดิ10,000มาลูกนี้โยนเข่าซ้าย เข่าลำตัวของพฤหัสเล็กดังทีเดียว พฤหัสเล็กเตะซ้ายไว้ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเล็กเดินตามเข้าไป แต่เตะขวาอีกต้นแขนครับ แล้วยับซ้ายไว้ แล้วเตะขวานำเข้าไปกระสังเตะขวาสวนมาที่บริเวณเอวนะครับ แก่นศักดิ์เตะขวาสองทีพฤหัสเล็กเตะขวาเหมือนกันไม่ถึงแก่นศักดิ์ถอยไปซะก่อน พฤหัสเล็กก็ยับไว้ แก่นศักดิ์ไม่บุกแต่ก็ไม่ถอยนะครับปักหลักไว้ บนเวทของเวทีลุมพินี เข้าไปถีบขวาไว้แก่นศักดิ์ และเป็นฝ่ายสุดท้ายไปเตะซ้ายนำ ไม่ถึงนะครับ ถูกแข้งซ้ายของแก่นศักดิ์โต้ออกมา แล้วเตะซ้ายอีกแก่นศักดิ์เตะพับนอกเล็กเตะขวาก็ลำตัว2-1มาลูกนี้โยนเข่าซ้ายครึ่งแข้งครึ่งเข่านะครับเข้าไปที่โคนขา แล้วเข่าอัดไว้ เตะซ้ายเฉียดใบหน้าของแก่นศักดิ์ไป เล็กยังคงเดินตามเข้าไปครับ แก่นศักดิ์นั้นใช้เท้าซ้ายนั้นยันไว้นะครับ แล้วเตะขวาลำตัว เตะขวาที่ลำตัว แขนเล็กเตะขวาที่ลำตัวเหมือนกัน แก่นศักดิ์โยนเข่าซ้ายลูกเดิมเลยนะครับ แต่จะโยนอีกไปเตะขวาที่ต้นแขน ยับซ้ายไว้ เตะครึ่งแข้งครึ่งเข่า ต่อยหมัดฮุกขวาเข้าไปเฉียดยับซ้ายไว้ แล้วเล็กเดินตามไปเตะซ้ายแก่นศักดิ์เตะขวาสวนเข้ามา แก่นศักดิ์โยนเข่าซ้ายลูกเดิมนะครับขณะที่ปลาเล็กจะซื้อเข้าหา เป็นการบวกสองเข้าไป เล็กเตะซ้ายนำ แก่นศักดิ์นั้นโต้จะแข้งเหมือนกันปลาเล็กเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง แก่นศักดิ์โยนเข่าซ้ายเตะขวาเฉียดไป เตะขวาที่ลำตัว เข่าวงในคว้าคอปลาเล็กมาแทงเข่าไปเฉียด เล็กแทงเข่าเหมือนกัน คนละเข่านะครับ ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่นึงนะครับ คุณดำรงพุทธานจะสัมภาษณ์แชมป์โลกคนที่14ของเมืองไทยกิติเกษมพร้อมทั้งหอบเข็มขัดมาเลเซียส่งก็มาด้วยนะครับ หลังจากจบคู่นี้แล้วเดี๋ยวติดตามชมนะครับ แก่นศักดิ์เตะขวาสูงกับแทงเข่าซ้ายเข้าลำตัวของพลัดเล็ก เล็กเดินตามมาเตะซ้ายนำเข้าไป แก่นศักดิ์ถีบไว้โดนเข่าซ้ายอีกเล็กเตะขวาไม่ถูก เล็กเข้าไปแก่นศักดิ์โยนเข่าซ้ายดักเตะขวาลำตัว เข้าวงแล้วแก่นศักดิ์ตีเข่า แก่นศักดิ์พยายามจะตีเข่าครับ บนเวทีแรกไปข้างๆผมนี่มายืนรออยู่แล้วนะครับ คุณส่งคงจะหายเหนื่อยจากการที่เชียร์ คงจะหายเหนื่อยนะครับ นะครับ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ไว้ชีวิตอยู่แล้วครับผมนี่นะครับ ก็ ปลุกปั้นกันมาจนสำเร็จ พร้อมทั้งเจ้าตัวเมืองไทยกิติเกษมครับมายืนอยู่ข้างนี้อีกสักครู่หนึ่งครับ เตะขวาไว้เพื่อเล็กสาวหมัดหนึ่งสองเตะซ้ายหมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่ท้ายของการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับพลัดเล็กศิษย์ชุนทองผู้ครองตำแหน่งกับการศักดิ์สอเบิร์จิตผู้ท้าชิงและจบจากคู่นี้นะครับจะเป็นการสัมภาษณ์สด คุณดำรงพุทธานจะสัมภาษณ์
เตะซ้ายแน่นเข่าดีและที่สำคัญมี
แชมเปี้ยน ของเมืองไท ยกิติเกษมนะครับพร้อมทั้งผู้ที่ปลูกปั้นเข้ามาคือคุณส่งกันนะ ซึ่งเป็น นายชนะชูศักดิ์นะครับหรือว่าเสียแป้งมังกรของเรานี่ครับ ครับผมยกสุดท้าย เลือดเดินตามทีเดียว ยับซ้ายไว้ เข้าไปถูกแข้งขวาของกันศักดิ์ เด็กน้อยต่อยอัปคัตซ้ายขวาตรง เดินตามไปเตะซ้าย เข้าไปถูกแข้งขวาของแก่นศักดิ์ หลัดน้อยยับไปอีกแก่นศักดิ์ยับซ้ายเหมือนกัน อยู่ในยกสุดท้ายนะครับ ของเทปการบันทึกภาพมาตอนค่ำนี้เมื่อตอนเวลาประมาณ 19:40 น.นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งของเลือดเล็กศิษย์ชุนทองแต่ขวาไม่ถูกแก่นศักดิ์ถอยตัวก่อนครับโดนเข่าซ้ายไปอีกที่เดิมนะครับ ต้นขาโดนเข้าไป เตะซ้ายเตะซ้ายสองทีขณะที่พลัดต่อยหมัดขวาเข้าไป แก่นศักดิ์ยับซ้ายไว้โดนเข่าซ้ายที่เดิมอีกต้นขาของพลัดเล็กนะครับ เพชรเดินไปรัวหมัด เอาไปถูกแข้งซ้ายดังฉากทีเดียว พลัดเล็กพยายามจะใช้หมัดเข้าทำนะครับเอาไปถูกถีบขวา เอาวงใน แก่นศักดิ์กอดไว้นั่นเดี๋ยวพลัดเล็กเบี่ยงจะสับศอกซ้าย แก่นศักดิ์กอดไว้นั่น แล้วถอยออกไป และเล็กคงเดินเข้าไปกันสักยับซ้าย และตัดลำตัวนะครับ ต่อไปต่อยหมัด1 2ต่อไปอัปเปอร์คัตขวา ต่อยหมัดขวาตรงที่ปลายคางไม่ลงครับแก่นศักดิ์ พยายามโต้ด้วยแข้งซ้าย เดินมาเบี่ยงกล้องไปหมด หมัดสวิงของพฤหัสเล็กวันนี้ไม่ค่อยได้ผลก็ไปถูกแข้งซ้ายอีก ต่อยมาซ้ายลำตัว ทางพลาดทีเดียว เล็กเดินเข้าไปต่อยมาทุกขวาสวิงขวาทีนึงคล่อมศีรษะไป ยับซ้ายที่ใบหน้า บุรีลูกนี้แข้งขวาเกือบถูกก้านคอเหมือนกันแก่นศักดิ์ ยับไว้ ปลายยกสุดท้ายปีกรองนั้นเชิดเร่งจังหวะนะครับปลายยกสุดท้าย แก่นเล็กพยายามเดินมาสามหมัด ยับซ้ายเหมือนกัน เตะซ้ายอีก แล้วเตะขวาผิดก็ถูกขึ้นแข้งขวาของแก่นศักดิ์ดักไว้ แก่นเล็กเดินตามเข้ามา แก่นเล็กเป็นผู้ ป้องกันตำแหน่งนะครับ เตะซ้ายไม่ถูกไปถูกหมัดซ้ายของแก่นศักดิ์เข้า หมดยกสุดท้าย อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่หนึ่ง เราทราบผลแล้วจะ ได้ชมการสัมภาษณ์สด แชมเปี้ยนโลกคนที่ 14 ของเมืองไทยเมืองไทยกิติเกษมนะครับโดยคุณดำรงพุทธตาล ตอนนี้พร้อมอยู่แล้วครับเดี๋ยวรอผลสักครู่หนึ่ง กรรมการนำคะแนนทั้งหมดไปรวมอีกครั้งหนึ่งครับที่คณะกรรมการกลางนะครับ เพื่อที่จะประกาศผล ของการช่วงชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทนะครับ ตอนนี้กรรมการ รวมคะแนนกันอยู่ ผู้ครองตำแหน่งก็คือพฤหัสเล็กศิษย์ชุนทองผู้ท้าชิงแก่นศักดิ์สอเพลินจิต นี่นะครับผู้ครองตำแหน่ง แล้วก็นี่คือพี่ชายของเขานะครับพี่ชายของ พฤหัสเล็ก พี่ชายของพฤหัสเล็กครับคนนี้ รอสักครู่ครับหลังจากทราบผลแล้ว เราจะได้ ชมการสัมภาษณ์สดนะครับ กรรมการให้คะแนนทางมุมแดง
24
พฤหัสเล็ก 24 คะแนนนะครับ
24 ครึ่ง
24 คะแนนครึ่งแก่นศักดิ์สอเพลินจิต
แก้วกรรมการในคะแนนทางด้านน้ำเงิน ให้ฝ่ายแดง 24
พฤหัสเล็ก 24
น้ำเงิน 24 ครึ่ง
ก็ครับสองคนแล้วให้แก่นศักดิ์ก็เห็นจะไม่มีปัญหานะครับ
บนเวทีให้ฝ่ายแดง 24 น้ำเงิน 24 ครึ่ง
ก็ปรากฏว่าแก่นศักดิ์สอเพลินจิต